ลุมประนามผู้อยู่เบื้องหลังเหตุปาระเบิดเข้าใส่ฝูงชนในเขมรจนมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 12 ศพ ว่าเหี้ยมโหดผิดมนุษย์ ระบุเป็นฝีมือฮุนเซนที่ต้องการทำลายพรรคฝ่ายค้าน
ขณะที่คนขับรถโรงเรียนที่เยเมนโกรธที่ถูกไล่ออกจากงาน บุกยิงครูใหญ่อย่างไร้สติ นักเรียนเคราะห์ร้ายตายพร้อมครูใหญ่ 8 ศพ
นายกรัฐมนตรีเดินทางกลับจากการเยือนเวียดนามพร้อมกับความสำเร็จด้านความร่วมมือทางเศรษฐกิจ
ยันยงถนอมพิชัยอดีตอธิบดีกรมป่าไม้มอบตัวสู้คดีป่าท่าชนะอีกราย
ตำรวจยังพลิกแผ่นดินล่าผู้ต้องหาแหกห้องขังอย่างเต็มที่ได้ตัวแล้ว 14 คนอตร.สั่งสอบวินัยเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบแล้ว
สนามสอบเอนทรานซ์เริ่มประลองยุทธวันพรุ่งนี้ รุ่นพี่แนะกำลังใจและความหวังคือพลังแห่งชัยชนะ
พายุฝนถล่มภาคเหนือและอีสานเสียหายหนักอุตุย้ำช่วง2 วันนี้ยังมีฝนและลมแรงกระจายทั่วไป
ชีวิตรันทดของเด็กชายวัย 12 ปีที่สุรินทร์หมอเถื่อนรักษาไข้หวัดจนมีอาการทางประสาท กัดมือกัดเท้าตัวเองตลอดเวลา ถูกล่ามโซ่ไว้ใต้ถุนบ้านอย่างน่าอนาถ
เดวิด แบ็คแฮม มิดฟิลด์วัยรุ่นของผีแดงเป็นเต็งหนึ่งที่จะลุ้นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของอังกฤษ
เจ้าเสือไม้ไทเกอร์วูดทำผลงานแย่ที่สุดในรอบปี คว้าอันดับที่ 31 ในกอล์ฟเพลเยอร์แชมเปี้ยนชิพ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเข้าสู่ช่วงของข่าวภาคค่ำประจำวันนี้นะครับเราเริ่มกันด้วยข่าวแรก กลุ่มเขมรแดงได้ออกโจมตีนายฮุนเซนนะครับว่าอยู่เบื้องหลังกรณีเหตุระเบิดที่กรุงพนมเปญนะครับเมื่อวานนี้ซึ่งฆ่าชีวิตประชาชนไป 18 รายและบาดเจ็บกว่า 100 คน โดยโฆษกของเขมรแดงได้กล่าวโจมตีนายฮุนเซนผ่านสถานีวิทยุของเขมรในวันนี้ว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุระเบิดในครั้งนี้และว่าเป้าหมายการโจมตีในครั้งนี้อยู่ที่นายสำรังสีหัวหน้าพรรคเขมรแห่งชาติซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านและเป็นผู้นำกลุ่มผู้สนับสนุนชุมนุมประท้วงพรรคประชาชนกัมพูชาของนายฮุนเซน ขณะเดียวกันรัฐบาลกัมพูชาได้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทยและเจ้าหน้าที่ตำรวจลาว 2,000 นายเร่งสืบสวนหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีขณะที่นายรังสีก็ยอมยุติการกล่าววิพากษ์วิจารณ์นายฮุนเซนเช่นเดียวกับนายฮุนเซนก็ยอมสงบปากสงบคำไม่กระทำการใดๆผลีผลามจนกว่าผลของการสืบสวนจะออกมาแน่ชัดซะก่อน ทีนี้นายฮุนเซนได้ยอมลดท่าทีที่แข็งกร้าวหลังจากที่สมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์นายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งของกัมพูชาขอร้อง แต่อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถสืบสวนหาร่องรอยของคนร้ายได้ ทั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าการสืบสวนในคดีใดๆที่เกี่ยวข้องกับเหตุ รุนแรงทางการเมืองในกัมพูชาเจ้าหน้าที่กัมพูชาแทบจะเอาผิดกับพรรคการเมืองที่ก่อเหตุไม่ได้เลย และในวันนี้รัฐบาลกัมพูชาก็ได้ประกาศให้ชาวกัมพูชาทั่วประเทศร่วมกันไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตและให้สถานที่ราชการลดธงครึ่งเสาด้วย นักวิเคราะห์ทางการเมืองได้ให้ทัศนะว่าเหตุระเบิดในครั้งนี้เป็นลางบอกเหตุให้รู้ว่าการเลือกตั้งทั่วไปของกัมพูชาซึ่งจะมีขึ้นในปีหน้านี้อาจจะไม่ราบรื่นและอาจจะต้องเผชิญกับเหตุรุนแรงทำนองเดียวกันนี้อีก
ส่วนที่เยเมนนะคะได้เกิดโศกนาฏกรรมมือปืนคลั่งค่ะบุกเข้าไปยิงครูและนักเรียนในโรงเรียนมัธยม2แห่งนะคะในกรุงชานาเมืองหลวงของเยเมนค่ะส่งผลให้ครูและนักเรียนตายไป8คนนะคะและบาดเจ็บอีก13คนเมื่อวานนี้ค่ะ ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่ามือปืนคลั่งซึ่งทราบชื่อภายหลังว่านายโมฮัมเหม็ดอามัดมิสเลอันนาซารีไปนั่งรออยู่ที่หน้าประตูโรงเรียนมัธยมอันทาไลเมื่อนายนาซารีเห็นนางอัสมานอมานซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนดังกล่าวเดินออกมาก็ยกปืนขึ้นจ่อยิงที่ศีรษะของอาจารย์ใหญ่จนตายคาที่ นายอันนาซารียังไม่หายคลั่งปลิดชีพพนักงานโรงอาหารที่วิ่งเข้ามาช่วยอาจารย์ใหญ่ไปอีกหนึ่งศพและพนักงานขับรถที่พยายามจะเข้ามาสกัดไม่ให้นายอันนาซารีเข้าไปภายในโรงเรียนอีกหนึ่งศพจากนั้นนายนาซารีก็บุกเข้าไปในชั้นเรียนและกระหน่ำยิงเด็กนักเรียนตายไปอีก3ศพก่อนที่จะวิ่งไปยังโรงเรียนที่อยู่ใกล้กันและเล่นบทมัจจุราชอีกรอบด้วยการกระหน่ำยิงครูของโรงเรียนดังกล่าวตายไปหนึ่งคนแล้ววิ่งหนีไปในที่สุดนายนาซารีก็ถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรวบตัวไว้ได้หลังจากประทะกันซึ่งนายนาซารีถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่ขาและจะถูกนำตัวขึ้นศาลเพื่อพิจารณาคดีในวันนี้ นายนาซารีผู้นี้ทราบต่อมาว่าเป็นคนที่มีปัญหาทางจิตและอดีตเคยทำงานเป็นคนขับรถในโรงเรียนอันทาไลแต่ถูกอาจารย์ใหญ่ที่ถูกยิงเสียชีวิตไล่ออกซึ่งเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นายนาซารีถึงกับก่อเหตุสะเทือนขวัญในครั้งนี้ค่ะ
นายกรัฐมนตรียืนยันการออกคำสั่งคืนเบี้ยบำเหน็จบำนาญให้แก่พันเอกณรงค์กิติขจรเป็นคำสั่งที่ชอบธรรมแล้ว พลเอกชวลิตยงใจยุทธนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้เหตุผลว่า คดีนี้ผ่านขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมซึ่งอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องพร้อมทั้งได้นำเอกสารทั้งหมดมาตรวจสอบอีกทั้งเห็นว่าพันเอกณรงค์เคยทำคุณประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองจึงเห็นสมควรออกคำสั่งคืนบำเหน็จบำนาญให้แก่พันเอกณรงค์ตามคำขอร้องเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมโดยอนุมัติให้ได้รับบำเหน็จบำนาญตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป
เราจะต้องให้ความเป็นธรรมต่อคนไทยโดยทั่วไป ทุกฝ่าย ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนที่ทำอะไร ผิดพลาดมาแล้ว แล้วก็ผ่านกระบวนการยุติธรรมมาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วได้พิสูจน์ทราบมาแล้ว ก็สมควรที่ได้รับการดูแล อย่างเป็นธรรม ทุกฝ่ายนะครับไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเท่านั้นเองคงจะไม่ดีแล้วก็การจะได้รับอะไรอย่างเป็นธรรมอย่างที่ว่าก็ อยู่ในขอบเขตอันสมควร ไม่ใช่อยู่ในขอบเขตที่รับไม่ได้ต้องอยู่ในขอบเขตที่สมควรด้วยที่เหมาะสมด้วย
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังกล่าวอีกว่าหากใครสงสัยหรือไม่พอใจคำสั่งดังกล่าวก็พร้อมที่จะชี้แจง ส่วนจะให้เปิดเผยคำสั่งอัยการสั่งไม่ฟ้องนั้นให้ไปขอรายละเอียดได้ที่อัยการสูงสุด ขณะที่นายปรีชาสุวรรณทัศน์สสกทมพรรคประชาธิปัตย์มองว่าคำสั่งที่ออกมาใหม่นั้นเป็นคำสั่งที่ไม่น่าจะมีผลกับทางการเมือง เพราะนอกจากจะไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนประกอบกับคำสั่งเดิมที่ออกโดยพลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมถือว่าเป็นคำสั่งเด็ดขาดแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ส่วนเจตนาในการออกคำสั่งครั้งนี้น่าจะมี2ประเด็นหลัก คือเรื่องของการคืนเบี้ยหวัดบำนาญกับการหยั่งความรู้สึก ซึ่งอาจจะมีผลไปถึงการคืนทรัพย์สิน
อย่างความรู้สึกของประชาชน ว่า มีความเห็นมีปฏิกิริยาในเรื่องนี้อย่างไรบ้างอาจจะย้อนไปในเรื่องเดิมที่ว่าบุคคลดังกล่าวนี้นะกำลังที่จะมีการขอคืนทรัพย์ที่ถูกยึดมาตาม กฎหมายรัฐธรรมนูญในสมัยนั้นทรัพย์ทั้งหมดตกเป็นของแผ่นดินอันนี้ก็อาจจะเป็นผลตามมาต่อไป
ส่วนนายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลโฆษกพรรคชาติไทยกล่าวว่าคำสั่งที่ออกมานั้นไม่อยากจะมองว่ามีเบื้องหน้าเบื้องหลัง แต่เท่าที่รับทราบในขณะนี้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง และไม่อยากจะให้นายกรัฐมนตรีสะกิดแผลเก่าเหตุการณ์ 14 ตุลาคม จึงขอเรียกร้องให้ทบทวนคำสั่งดังกล่าว